ณดินแดนโบราณอันกว้างใหญ่ มีนครหนึ่งนามว่าอุเชนี ที่รุ่งเรืองด้วยศิลปวิทยา การค้า และความสงบสุข ภายใต้การปกครองของพระเจ้าวิกรมเสน กษัตริย์ผู้ทรงเดชานุภาพ มีพระปรีชาสามารถ และยึดมั่นในความยุติธรรมเป็นที่สุด แต่ในยามรัตติกาลแห่งหนึ่ง พระองค์ทรงมีภารกิจที่มิอาจมอบให้ใครทำแทน คือการออกติดตามจับเวตาล ปีศาจร่างผอมสูง รูปโฉมคล้ายซากศพ แต่อุปนิสัยเจ้าเล่ห์ รักการเล่านิทาน และตั้งปัญหาให้ผู้ฟังขบคิด หากผู้ฟังตอบถูก เวตาลจะหนีทันที คืนนั้น พระเจ้าวิกรมเสนก้าวย่างอย่างมั่นคงผ่านป่าลึก ลมค่ำพัดแผ่ว ใบไม้ไหวเป็นจังหวะดั่งเสียงกระซิบ พอเสด็จถึงต้นอโศกใหญ่ พระองค์เงยขึ้น เห็นเวตาลนั่งแกว่งขาบนกิ่งสูง สายตาคมวาว อ่า มหาราชมาแล้วหรือ เสียงเวตาลเจือหัวเราะ เชิญขึ้นมาเถิด แต่ระวังนะ เรื่องที่เราจะเล่าครั้งนี้ มีเรื่องซ้อนเรื่องเพื่อวัดความยุติธรรมของพระองค์ พระเจ้าวิกรมเสนมิได้เอ่ยตอบ เพียงปีนขึ้นกิ่งไม้ หยิบร่างเวตาลพาดบ่า เตรียมจะพาลง แต่เวตาลเริ่มเล่าทันที นกแก้วและนกขุนทอง ณ ราชอุทยานกลางนครอุเชนี เจ้าชายพระองค์หนึ่งผู้เปี่ยมด้วยสติปัญญา กำลังประทับชมสวน พลางสดับเสียงนกร้อง ทันใดนั้น นกสองตัวบินร่อนลงเบื้องหน้า นกแก้วตัวหนึ่ง ชื่อวิทักทะจูดามณี ขนสีเขียวสดราวหยกส่องแสงตะวัน อีกตัวเป็นนกขุนทอง ชื่อโสมิกา ขนเหลืองทองงามดุจแสงอรุณ ทั้งคู่ก้มศีรษะถวายบังคม แล้วเอ่ยพร้อมกันว่า ข้าแต่เจ้าชายผู้ทรงปรีชา ข้าพระองค์ทั้งสองโต้เถียงกันในความจริงของโลก ขอพระองค์โปรดตัดสิน วิทักทะจูดามณีเอ่ยก่อน น้ำเสียงแจ่มชัด ข้ากล่าวว่า หญิงนั้นโดยสันดานชั่วร้าย หลอกลวง ไร้ซื่อสัตย์ และพร้อมทรยศแม้ต่อผู้มีพระคุณ โสมิการีบแย้ง น้ำเสียงหนักแน่น ข้ากล่าวตรงกันข้าม ชายต่างหากที่โหดร้าย โลภ และไร้เมตตา ส่วนหญิงมีใจมั่นคงและเมตตากว่า เจ้าชายตรัสเพียงว่า จงเล่าให้เราฟัง ทั้งสองจะได้พิสูจน์ความจริง เรื่องของโสมิกา ชายผู้โหดร้าย โสมิกาเริ่มเล่า น้ำเสียงแฝงความเศร้า ในนครไปสาลี มีพราหมณ์หนุ่มชื่อธนทัต เขามีภรรยางามและซื่อสัตย์ รักเขายิ่งกว่าชีวิต วันหนึ่ง เขาติดการพนัน คบคนพาล จนทรัพย์สินหมดสิ้น กลับมาขอเงินจากภรรยา หญิงนั้นไม่ตำหนิ กลับมอบเครื่องประดับและทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อช่วยสามี แต่ไม่นาน เขาก็เล่นพนันเสียจนหมดอีก ความโลภครอบงำหัวใจ เขาจึงคิดร้าย วางแผนพาภรรยาออกจากบ้าน อ้างว่าจะไปเยี่ยมญาติ ครั้นถึงกลางป่าลึกอันเงียบงัน เขาลงมือฆ่าเธอ เพื่อชิงทรัพย์ที่เธอซ่อนไว้ในผ้าห่ม แล้วทิ้งร่างเย็นชืดนั้นไว้กลางความมืด โสมิกาหยดชั่วครู่ก่อนสรุปว่า นี่หรือไม่คือหลักฐานว่าชายบางคนสามารถทำร้ายผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อเขา เพียงเพราะความโลภและความชั่ว เรื่องของวิทักทะจูดามณี หญิงผู้ทรยศ วิทักทะจูดามณีไม่รอช้า เริ่มเล่าบ้าง น้ำเสียงคมกริบ ในเมืองปาตลีบุตร มีพ่อค้าชื่อวสุทัศน์ ร่ำรวยและมีเมตตา เขามีภรรยางามและรักเธออย่างสุดหัวใจ วันหนึ่งต้องออกเดินทางค้าขาย นางอยู่บ้านลำพัง แต่ไม่นานก็มีชายหนุ่มรูปงามมาเป็นชู้รัก ทั้งคู่ลักลอบพบกันในยามค่ำคืน ไม่นาน ชายชู้ถูกจับเพราะก่อความผิดร้าย และถูกตัดสินแขวนคอ นางเศร้าโศกเสียใจหนัก พอวสุทัศน์กลับมา นางกลับกล่าวโทษเขาว่าเป็นต้นเหตุให้ชายชู้ตาย คืนหนึ่ง ขณะนางหลับ เวตาลตนหนึ่งแฝงมากัดจมูกนางจนเลือดไหล นางกลับใส่ร้ายว่าสามีทำร้ายตน ชาวบ้านเชื่อวสุทัศน์ถูกจับขึ้นศาล เกือบถูกประหาร โชคดีที่โจรในคุกเห็นเหตุการณ์จริง และเล่าให้กษัตริย์ฟัง วสุทัศน์จึงรอด แต่นางถูกขับไล่ วิทักทะจูดามณีจบเรื่อง นี่หรือไม่คือหลักฐานว่าหญิงสามารถทรยศต่อผู้ที่รักและดูแลเธอ การคลี่คลาย เมื่อเรื่องทั้งสองจบ ร่างนกแก้วและนกขุนทองก็เปลี่ยนเป็นร่างเดิม คือคนธรรพ์รูปงามและเทพอัปสร ทั้งคู่ขอบคุณเจ้าชายแล้วลาจากไป เวตาลหันมาถามพระเจ้าวิกรมเสนว่า ระหว่างธนทัตที่ฆ่าภรรยาซื่อสัตย์กับภรรยาของวสุทัศน์ที่ทรยศและใส่ร้ายสามี ใครเลวร้ายกว่ากัน พระเจ้าวิกรมเสนครุ่นคิดแล้วตอบ ธนทัตผิดหนักกว่า เพราะเขาฆ่าผู้ซื่อสัตย์ต่อเขาโดยตรง ส่วนภรรยาของวสุทัศน์แม้ทรยศร้าย แต่ไม่ได้ฆ่าด้วยมือตนเอง เวตาลหัวเราะลั่น เจ้าตอบถูก และตามสัญญาเราจะหนี แล้วร่างผอมสูงก็พุ่งสู่ความมืด ทิ้งให้พระเจ้าวิกรมเสนต้องไล่ล่าอีกครั้ง